สวัสดีครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 23 เมษายนนะครับหลังสงกรานต์นะครับ ก็มีลูกค้าทางไกลจากอำเภอ กระสังนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมแล้วก็ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับ มาโทรมาสั่งซื้อนะครับ เครื่องหยอดข้าวแล้วก็ผาน5ขานะครับ เดี๋ยวไปชมสินค้ากันนะครับ นี่นะครับรถไปรษณีย์นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับผม เครื่องแรกก็ลูกค้าจากอำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับ เครื่องหยอดข้าวรุ่นนี้หน้ากว้าง4แถวจานคู่ลูกปืนนะครับใส่รถไถนาเดินตาม หน้ากว้างอยู่ที่1เมตรนะครับ1เมตร ระหว่างห่างของขานะครับด้านหน้านี่จะห่าง30เซนนะครับ30เซนนะครับ ความสูงจากพื้นประมาณ50เซนนะครับเอ้ย45เซนได้นะครับจากพื้นตรงนี้นะครับประมาณ45เซนนะครับ จานแหวกลูกปืนนี้ขนาด12นิ้วนะครับ12นิ้วนะครับลูกปืนนะครับผม มีลูกปืน2ข้างนะครับนี่ครับ นี่ครับ2ข้าง ถังข้าวก็ถังใหญ่นะครับใส่ได้ประมาณถังประมาณ10กิโลนะครับถังหนึ่งนะครับ นี่ครับมีจาน จานหยอดแถมให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นจาน แบบโรยนะครับตัวนี้ นะครับ จานแบบโรยนะครับ เจาะมา1 2 3 4 5 6 7 8 8รูนะครับ8รูแบบโรยนะครับ4หุ่น4หุ่นนะครับข้าวลงประมาณ4-8 เมตรนะครับ4-8 เมตรนะครับผมนี่นะครับ แบบโรย ส่วนตัวที่ ติดมากับตัวเครื่องนะครับเนี่ยเจาะมา6รูนะครับ6หรือ4ก็ตัวนี้ไอ้
4ครับ
4รูนะครับ นี่ครับในถังนะครับ จะลงแบบเป็นหลุมเป็นกอนะครับประมาณ 20-25 เซนนะครับ 20-25 เซนนะครับตัวนี้ ราคา 12,500 บาทนะครับ ถ้าเดินตามก็จะมีเบรกด้วยนะครับตัวนี้เป็นเบรกนะครับ
เบรกหยุดข้าวของเขาเนี่ยเบรกหยุดข้าว
เบรกหยุดข้าวนะครับเบรกหยุดข้าวครับนี่ครับด้านหลัง ส่วนไอ้นี้นะครับอันนี้เป็นผาน5ขานะครับ ผาน5ขานี่ส่งลูกค้าอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ราคาผานก็ 3,900 บาทนะครับ 3,900 บาทนะครับ ยังไม่รวมส่งเครื่องหยอดข้าวตัวนี้ก็ 12,500 บาทนะครับยังไม่รวมส่งนะครับผม นี่นะครับ ผาน5ขาเอาไว้ขูดร่องขูดเอาวัชพืชในร่องมันร่องอ้อยนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่90 เซนนะครับ ขาก็สามารถเลื่อนปรับได้นะครับเลื่อนปรับได้ความสูงจากพื้นประมาณ45เซนนะครับ45เซนนะครับ ของเดินตามนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ เครื่องหยอดข้าว รถไถนาเดินตาม รถไถนั่งขับนะครับ มีทุกรุ่นนะครับผม ก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 062-754-5665 094-469-9224 นะครับ ส่งได้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับสองเครื่องนี้ก็เก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่ครับ ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ